ฮัลโหลทุกคนวันนี้อยู่กับช่องของ GamexCaster นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นด่านที่ชื่อว่า เอ่อ map Doors เนาะ เอ่อเขาบอกว่ามี UPDATE ใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูเลย กำลังใจด้วยนะ เออ เข้ามาเลย ใครในข้อนั่งโอเค เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะว่า โอเคมันจะเป็นยังไง เพิ่มเสียงขึ้นมาอีก โอเค ตอนนี้เราอยู่ในห้อง ในลิฟต์นะ โอเค อ้าว ทำไมเหมือนเราไม่พร้อมอยู่คนเดียวเลย อุ้ย เอ๊ะแต่ว่าเสียงเพลงไปไหนอะ เออ ฉันพร้อมแล้วนะ ประตูเปิดแล้วอะทุกคน โอเค The Hotel เหรอ อ๋อ มันมีเสียงอยู่แต่ฉันแค่ไม่ได้ยินเฉยๆเอง เออ ไปกันเถอะ โอ้ยรอฉันด้วย เอ้าทุกคนหายไปไหนหมดแล้ว โอ้ยอะไร อะไรอะทุกคน โอ้ยทำไมแบบมันดูกระตุกอย่างเงี้ย โอ้ยอะไรอะ ไม่ซื้อแล้ว ฮ่า เออเดี๋ยวนะมัน เฮ้ยงงอะ เอ้ยเดี๋ยวนี้มันเปิดประตูได้ทุกอันเลยเหรอ โอเค ห้องที่สิบเอ็ดแล้ว ไม่มีอะไรในห้องนี้โอเค อ๋อนั่นไง เจอแล้ว ไปกันเถอะ รอฉันด้วย ว้าวห้องมืดแล้วเหรอ เฮ้ยอะไร เฮ้ย เฮ้ยจะเข้าตู้ไม่ได้ เออ เพื่อนยังอยู่ครบหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยอะไร ห้องที่สิบแปดแล้วโอเค โอ้ยโดนแย่งไปแล้วอะ โอเค โอ้ยมียาด้วย ไม่มีใครเห็นกุญแจเลย เห็นกุญแจไหม เออโอ มีใครเจอกุญแจบ้าง โอเค อุ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะเรามาห้องที่เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบเอ็ดต่อไป ยี่สิบเอ็ดเท่านั้นห้องนี้ อะไรเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะโหดกว่าเดิมอีกนะ ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่เนี่ย ประตูมันไม่เปิด โอเค เฮ้ยไฟกระพริบป่ะทุกคน มันมาแล้ว โอ้ย คนข้างหน้าไม่รอดแล้วมั้ง อ้าวเขายังรอดอยู่เลยอ่ะทุกคน อะไรอ่ะมืดจังเลย โอ้ย ยี่สิบเก้าแล้วอ่ะ ให้ฉันเถอะ โอเค เธอเจอกุญแจแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องสามสิบเอ็ดแล้ว อุ้ย ตายแล้ว เราก็จะได้วิ่งเร็วแล้วเหรอเนี่ยดูสิ ไม่มีกุญแจเลย โอเค เอ้ายาฉันหายไปไหนเนี่ย ยาที่ฉันเก็บมามันหายไปแล้ว เอ๊ะเป็นไปได้ไงอ่ะ โอ้ย ยาหาย ฮัลโหล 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 โอเค โอ้ย ไว้แน่นะทุกคน ทุกคน มันขึ้นมาแล้วอ่ะ อ้า อะไรวะ ทางไหนอ่ะทางนี้เหรอ โอ้ยพวกเราเกือบไม่รอดซะแล้วอ่ะ นายเหรอขโมยยาฉันไป ทำไมขโมยยาฉันไปเนี่ยโอ้ย ฉันไม่มีอะไรเลยอ่ะ ยาฉันก็หมดแล้ว โอ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่สี่สิบสามแล้วนะ โอ้ยไม่มีของเลยเพื่อนเก็บหมดเลย อ้า